เอ้พี่น้องควักหนุ่ยจะคิดได้ไหมเว็บแรกเตือนไปลวงตุดตกใจอย่างแรงมาจานอบตจุดจะเนื้อตัวรักใจละต่ออีกจะไม่ด้วยความจริงใจไม่หว่องแวงจุดจัดเกณฑ์พี่น้องมูที่สิบต้องปันแต่มันใจไม่งอแงเลือกจุดอย่าได้เปลี่ยนแปลงจุดคนเดิมเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมาแรงอย่าให้ใครมาแทงและตอนนี้
ยี่สิบแปดพฤศจิกา กาเบอร์หนึ่งเลือกจำรัดสังหนูเป็นสอบต หมู่ที่สิบสองบ้านหานเจ วิสัยทัศน์กว้างไกลจริงใจโปร่งใสต้องเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจำรัดสังหนูรู้หน้าที่รู้งานประสานชุมชนเรียกง่ายใช้คล่องมองการไกลต้องเบอร์หนึ่งจำรัดสังหนูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
จำได้ละ
อย่าลืม ยี่สิบแปด พฤศจิกาเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเลือกจำรัดสังหนูเลือกจำรัดสังหนูเป็นสอบตหมู่ที่สิบสองบ้านหานเจ จำรัดสังหนูอุทิศตนเพื่อชุมชนพัฒนาจิตอาสามาเป็นหนึ่งจำรัดสังหนูหรืออบตตุดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ยี่สิบแปด พฤศจิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องบ้านหานเจไปเลือกคนดีเลือกอบตตุดจำรัดสังหนูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เราพัฒนา เจ จุดดูเจเวลาเก้พวงกลางตักก็ลดตังและจุดไม่ห่างกับเจ้าบ้านพร้อมเคียงข้างเจ้าบ้านไม่ตื้อตัวเรียบหายก้าวได้จุกหลุนแต่ความคิดจุดก้าวไกล จุดคิดอะไรก็เปิดวันรวมโรไม้จุดจัดเจน เจ้าบ้านตั้งใจได้จะเลือกจุดก้าวไปให้ได้เป็นผู้นำเลือกเบอร์หนึ่งนะอบตจุดเบอร์หนึ่ง อบ.